สวัสดีค่ะทุกท่านรายงานสดจากหน้าแปลงหมายเลขสามหมายเลขสี่และหมายเลขห้านะคะโซนติดคลอง สุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับนะคะหนองจอกกรุงเทพมหานครนะคะนี่เป็นบรรยากาศนะคะ หลังจากที่โรงเรียนบดินทร์เดชาสี่นะคะ นักเรียนเลิกเรียนแล้วนะคะตอนนี้นะคะนี่คือรถรับส่งนักเรียนนะคะ ตอนนี้นะคะเรายังมีที่ดินนะคะ สามแปลงสุดท้ายนะคะโซนติดคลองนะคะอยู่ใกล้กับโรงเรียนบดินทร์เดชาสี่ค่ะหนองจอกกรุงเทพมหานครนะคะที่ดินอยู่ในสนามกอล์ฟสุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับนะคะเหลือสามแปลงสุดท้ายนะคะเหลือแปลงหมายเลขสามนะคะเนื้อที่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าตารางวานะคะแปลงหมายเลขสี่ ห้าร้อยสามสิบสามตารางวาและแปลงหมายเลขห้านะคะเนื้อที่ห้าร้อยสามสิบสามตารางวาค่ะ นี่นะคะ แปลงที่เหลืออยู่นี้นะคะคือที่ มีธงสีแดง อยู่นี้นะคะนี่คือหนึ่งช่วงนี้นะคะอันนี้ห้าร้อยสามสิบสามตารางวานี้ แปลงหมายเลขห้านะคะ และช่วงธงสีแดงถึงสีฟ้าจุดโน้นนะคะ อันนี้คือแปลงหมายเลข สี่ค่ะ ส่วนธงสีวะสีฟ้าไปจนถึงต้นไม้ข้างหน้าโน้นนะคะอันนั้นคือแปลงหมายเลขสามค่ะตอนนี้นะคะเหลือเพียงสามแปลงสุดท้ายค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะเราก็จะเห็นรถรับส่งนักเรียนค่อนข้างเยอะเลยนะคะนักเรียนมีนักเรียนหลายพันคนเลยค่ะ เนี่ยค่ะนี่คือบรรยากาศหน้าแปลงที่ดินนะคะ เนี่ยค่ะ เงื่อนไขของเรานะคะก็ง่ายมากๆเลยค่ะหากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะจองแปลงละ ห้าหมื่น บาทนะคะช่วงนี้ค่ะเรามีโปรโมชั่นนะคะถึงวันที่สิบพฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะคะ ตารางวาละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะสดผ่อนคุยได้ทุกเงื่อนไขนะคะช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นฟรีดอกเบี้ยถึงวันที่สิบพฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะคะ จองพร้อมทำสัญญาแปลงละ ห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะคุณก็ได้เป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้แล้วนะคะ เหลือสามแปลงสุดท้ายนะคะ ใครจะได้